สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวทุเรียนหนามดำนะครับ ก็คือภาษาจีนก็ภาษาโอฉีนะครับ ก็เขาเรียกว่าทุเรียนโอฉีนะครับ นี่นะครับ เป็นทุเรียนหนามดำนะครับ ปลายหนามก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็เลยว่าเรียกว่าโอฉีนะครับ ตรงที่ก้นนะครับ ก็จะมีดำๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นโอฉีนะครับ ผมเพิ่งซื้อมาตะกี้เองครับ ก็ทุเรียนพันธุ์นี้ก็ขึ้นชื่อมากเลยนะครับ ในตลาดนะครับ โดยเฉพาะตลาดมาเลนะครับคึกคักมากนะครับ ก็ราคาก็ดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาให้ดูนะครับ นี่ลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ลูกตกไซส์นะครับ ตาลูกดีๆก็ตกประมาณ 300-400 บาทต่อกิโลนะครับ นี่ผ่าออกมาแล้วนะครับ เนื้อออกจะเป็นสีส้มๆนะครับ ก็จะคล้ายๆเนื้อพวงมณีนะครับ แต่ก็จะออกสีส้มมากกว่านะครับ นี่นะครับโอชีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองทานให้ดูนะครับ ว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ ขึ้นชื่อมากเลยนะครับทุเรียนพันธุ์นี้นะครับ มาเลเซียนิยมมากเลยนะครับ แล้วก็ มาเลเซียทางมาเลเซียก็เขาจะส่งไปที่ ฮ่องกงไต้หวันประมาณนี้นะครับ เป็นทุเรียนตลาดนู้นนะครับ เมืองไทยเราไม่รู้นะครับว่า เขาจะนิยมขนาดไหนนะครับ เมืองไทยส่วนมากเขาจะนิยมหมอนทองชะนีและก็ก้านยาวนะครับ พวงมณีประมาณนี้นะครับ ส่วนทุเรียนโอชีนะครับ ก็เป็นตลาดมาเลนะครับ มูซาคิงก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับโอชีนะครับ ได้ทานมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ รสชาติก็คือมันๆดีนะครับ กินแล้วก็หวานแล้วก็มันนะครับ มูซาคิงก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ ก็ต้นเพิ่งซื้อนะครับยังไม่ได้ลงปลูกนะครับแต่ที่ลงปลูกก็คือประมาณ2ต้นนะครับ ทุเรียนโอชีนี้ ก็คือหนามดำนะครับก็จะเป็นตลาด ไต้หวันและก็ฮ่องกงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เขาก็นิยมนะครับ ลูกค้ามาเลก็นิยมนะครับ ส่วนมากที่กินทุเรียนประเภทนี้ก็คือคนจีนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็วันนี้รีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ